รักครั้งใหม่ เง็กกัลยา เธอคนนี้โลดแล่นอยู่ในวงการมานานสำหรับนักแสดงมากฝีมืออย่างเง็กกัลยา เลิศเกษมทรัพย์ ที่เคยแต่งงานมาแล้วแต่น้อยครั้งที่เจ้าตัวจะพูดถึงเรื่องครอบครัวและนอกจากนี้เธอยังมาเผยถึงความรักครั้งใหม่ที่ดูแลกันมากว่า 17 ปี อยู่วงการมานานเคยแต่งงานมาแล้ว แต่ไม่เคยพูดเรื่องครอบครัวเลย ใช่ค่ะ ส่วนมากจะไม่ค่อยพูดเรื่องครอบครัวสักเท่าไหร่ คือมันผ่านมานานมาก เพราะตอนนี้บุตรชายก็ 20 ปีแล้ว ซึ่งตอนที่แต่งก็แต่งกันเงียบๆไม่ได้หวือหวาหรือมีพิธีใหญ่โตอะไร ถามว่าตอนนั้นปิดข่าวเรื่องครอบครัวไหม มันก็ไม่ได้ถึงขั้นปิดข่าวนะคะ คือช่วงที่เรามีสามีมีครอบครัว ก็เลี้ยงบุตรใช้ชีวิตไปตามปกติ แต่ด้วยผ่านมาสักระยะเราอยู่ด้วยกันไม่ได้ ก็เลยต้องแยกทางกันไป ใช้ชีวิตคู่ได้สักประมาณ 4 ปีกว่าค่ะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นเพราะว่าเราแต่งงานเร็วไปหรือเปล่า จริงๆมันก็เห็นกันมานั่นแหละ แต่ไม่คิดว่ามันจะมาเป็นแบบนี้พอมีเหตุการณ์เกิดขึ้นซ้ำๆ ก็เลยต้องตัดสินใจแยกกันไปดีกว่า คิดอยู่นานนะ จนถึงวันที่เรารู้สึกแบบไม่ไหวแล้ว แล้วเราเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรแบบนี้ มันรู้สึกแบบจี้หัวใจ คิดแล้วรู้สึกมันเจ็บ เลยตัดสินใจไม่เอาแล้วดีกว่า น่าจะแยกทางกัน เห็นว่าตอนนี้ก็มีแฟนหนุ่มดูแลอยู่มีอยู่ค่ะ คือจริงๆแล้วเป็นเพื่อนกันอยู่กันมาตั้งนานแล้ว มันก็มีช่วงที่เราแยกกันไป แล้วก็กลับมาคบกันใหม่ รวมๆแล้วก็ประมาณ 17 ปี เรื่องทุกอย่างของเราเขาก็รับรู้นะ คือเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างใจเย็น อยู่กับเราได้ เพราะเราเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อน จะต้องมีคนที่ช่วยเบรก ถึงจะอยู่กันได้ยาวค่ะ คบกันมาก็นาน มีคุยเรื่องแต่งงานกันบ้างหรือเปล่า คือต้องบอกว่าเขาเป็นคนขี้อาย เพื่อนเราหลายคนก็เชียร์นะ แต่สำหรับเราคือมีความรู้สึกว่าเราบุตร 20 ปีแล้วนะ จะมานั่งแต่งงานอะไรอีก มันไม่ได้เกี่ยวกับการแต่งงานแล้วนะ ไม่ใช่ว่าแต่งงานแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นการครอบครองมันไม่ใช่นะ คือการแต่งงานมันไม่ใช่บทสรุปว่าผู้ชายคนนี้จะต้องอยู่กับเราไปตลอดเวลา พอผู้ชายอยากจากบ้านไปจะไปอยู่ที่ไหนเราก็ไม่รู้แล้ว คือมันตามไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นเราอยู่ด้วยกันใช้ความเชื่อใจกันดีกว่า อยากจะบอกอะไรถึงบุตรชายไหม รักเขาอยู่แล้วค่ะ เพราะถึงยังไงก็เป็นบุตรของเรา อยากให้เขาดูแลตัวเองดีๆ ตั้งใจเรียนหนังสือถึงยังไงแม่ก็รักนะ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางทีมข่าวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ